สวัสดีบ้าน PFC ครับ คุณแม่คุณแม่
ค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะแฟนคลับของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะคะ แล้วก็พี่ๆศิลปินน้องๆศิลปินทุกท่านนะคะ ที่วันนี้มาให้กำลังใจพวกเรานะคะ ทีมงานศรรามน้ำเพชรน่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ต้องบอกเลยว่าแฟนๆน่ารักศิลปินก็น่ารักทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักเล็กน้อยครับ เก็บหมดไหมครับ เก็บหมดไหม ชิดกันหน่อยเนาะชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยลูกน้องตัวเล็กน้องอยู่ตรงกลางได้เลยอ่ะ เราบีบเข้าไปตรงกลางกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ทั้งพี่ๆสื่อมวลชนและแฟนๆก็ถ่ายภาพกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยไหมครับโบกมือเหรอฮะ วิดีโอใช่ไหมฮะโบกมือหน่อยเร็วโบกมือหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อยฮะ โบกมือให้กล้องหน่อย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันด้านบนนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอเสียงให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือ แฟนคลับทุกท่านกลับประจำที่นิดหนึ่งให้แขกท่านอื่นเดินต่อนะฮะขอความร่วมมือครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะฮะกลับประจำที่สักเล็กน้อยครับผม